มาแล้วมาแล้วโอ้ยแต้มแรกวันนี้ <laughs> ปลานิ่นใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้
ยังไม่จ่อยเถอะ
บ่ได้โอ้อ้วนอยู่
อ้วนอยู่
เราต้องลงไปเลิกอีกเลยเนี่ย
ผู้อยู่กลาง ผู้อยู่กลางยังบ่ทันแล้ว
คุณน่ะ เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ยผู้อยู่กลาง
ผู้
<laughs>
อยู่กลางยังบ่ทันแล้ว เอาคือบ่เห็นหยัง
คือมีแต่ทางนี้
ฮะ
เฮ้ย3 บาทกับ3 บาทเว้ย ใส่ละประตุงประตองไม่ได้เห็นอยู่
เอา
นั่นน่ะบอกประตองโอ้แม่นตะเพียน หุ่นน่ะโอ้ยประตองกายเขาพี่ตูละบานะ
คือบ่เห็นอีหยัง
นะครับพี่น้องครับประตองกายไปเขาทางหมดแล้วครับผม ถือพี่ตูฮอละบาเนี่ยตองกายไงครับ
ต่ำเอาคือบ่เห็นหยัง
ใส่วางโลครับพี่น้องครับน่าจะฮอตโลนึงนะครับผม น่าจะเกินนี้ มาแล้วมาแล้ว สอง โอ้สองตัวโลตอนนี้ซุ่มเนี่ย สองตัวโลกว่านะครับพี่น้องครับ กับใส่โลนะครับปลานิ่นมื้อนี้ ไหนอุ้มบอลอยู่ข้างไหนวะนี่
มันก็ได้ปลาสามตัว นับได้
นับได้ทางรถเฝ้าหรือบนเดี๋ยวมาอีกแล้วปลานั้น
ฮะ
<laughs> โอ้ใส่สองตัวโลกับลายอยู่ตัวนี้ไม่ต้อง ใส่ละเขาไฟเราปะตอง นะครับพี่น้องครับอุ่นเขาทั้งหน้าพุ่นครั้บ
ไปเบิดแล ว
เห็นสองแล้วปะตองมื้อนี้ โอ้ย มันอยู่เทิงฟังพี่แม่ดอง
นี่นั่นคือหมานตะปะตองเขาว่า
หุ่นน่ะโอ้ยขอพี่ตู่อีกแล้วปะตองนะ หุ่นน่ะโอ้แม่ดองเขาได้ปลาบูบ้านนะ
ปลาบู
ตองอยู่ตองอยู่
อันหินไหลอยู่ตัวเนี้ย
บ่มีหยังดอก บ่มีหยัง
อุ้ยไปแล้ว
อิหยัง
ปลาเตะปลา เตะปลาแล้วบางอย่างเนี่ย
โอ้
โอ้บาดเนี่ยโอ้ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาบู
ปลาบู
โอ้ปลาเข็งไงอยู่ข้างบน
เอาว่านได้เลย
แดดบอกเลยนะครับมื้อนี้
บ้านเอา
บรรยากาศร่มๆหนาวๆ
ตองกายแล้วต้อมน้ำตองกายแล้วมึง
โอ้ปลาคอถึกระบาดนี่โอ้ยบุญนะครับโดดอยู่บุญ
ฉันไล่ไปได้น่ะเบี้ยย้อนออกมาแบบนี้
โอ้ยออกแล้วพี่ตัว
ขาด กัดขาดเลย
ป้าอย่างที่บ่ขืนโอ้
อะไรอย่างนี้
อุตส่าห์ฉันไล่ให้
ขาดเลยแม่ตู่
มันมาอย่างขาขาด มาเปลี่ยนขึ้นมามาหาแต่ขาดกระดูก
มันไปถูกต้องขาด
พี่ตูเป็นตัวเลิกแล้วทางพี่ตูนะ
เลือกนี่เพียงข้อเลย
โอ้ยจะหนาว นะแต่ตอนน้อยยังเฝ้า
มันก็ตัดติดข้างเลย
หนาวโอ้ยยังหนา
ไปยังต้อม
ถือข้าแค่บานนี้พี่ต้อมนะ
ต้อม
ลองดูเตี๋ย
ไปยัง
เนี่ยคือเลือกแค่บานนี้
มันอยู่ที่ไหน เห็นไหมเนี่ย มันกัดขาดน่ะ มันขาดอยู่ตะเกา
ขาดแต่เกา นั่นผิดกติกาแล้ว
เฮ็ดหยังละบัดนั้น ฮะ ลงไปเดินบอก
เขาบอกให้ลงเด้อ อันนี้พอได้ล่องได้ทั้งขวด เอาสิ
เอ้า
โอ้ยแต่ก็ดี
ก็ปากก็ดีนี่หว่า
รอดแล้ว ก็ดีตัวใหญ่ดี
พอดีเลยวะ เอาว่า บ่อนอยู่ขาสะดุ้งพอดีเลย
อุ้ย
ก่อนเตือ
อยู่ใต้สะดุ้ง
บ่หนาเพราะว่ายกก่อน
ไปแล้ว ให้ออกไปแล้ว เดี๋ยวโอ้มาแล้วปะนี้ไง สองครับผม ใส่โลมาสองครับ
โอ้ทอดโอ้ ยกเอายกเอา ว่าเป็ดอ่ะ อู้น้ำท่านคือเลิกแท้ ของอีหยังวะ ขอ โอ้ยเอ็นนี่มันนิ่มครับโพดมันก่อ
เป็นดาวบ่
เอ็น35มันนิ่มโพด มันก่อหัก เออมันเป็นดาวตะเกียในถอแม่เอ้ย เอ็นเป็นตะอีเกิงหลายถอ
มันมาเต็มอยู่เฮ้ยพี่ไม่ลง มันคือบ่ลงไป ไปลงไป นะถึกแล้วถึกแล้ว สองมา
ไวๆอยู่ ดาวกับดาวตัวน้ำเพียงข้อ